วันนี้จะมาร้องบทอาขยานกับซีโร่ นักเรียนป .สอง ค่ะทุกคน เป็นบทอาขยานเรื่องกาดำค่ะ กาดำใช่ไหม
ใช่
อ่ะเริ่ม กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเพื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกือนกลุ่มรุมร้อมพร้อมพลัก น่ารักน้ำใจกะไรนะ การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ย ครูให้ร้องแบบ